พ่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกจ้าจ้าจ้าเป็นไงลูก
หนูอะ ง่วงค่ะ รีบร้องรีบกลับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ พ่อแม่คิดหนู
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ กระเป๋าใครเอ่ยอยู่หน้าฟอแห่งนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
หัวเลยค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋าเขา ตอนนี้ครับก็เคลียร์พอเราตรงนี้ครับตอนนี้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมสนุกตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่าที่ยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่ออีกรอบ และตรงนี้ก็คงจะถึงเวลา
น้ำไม่มี
พ่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
หนูอะ
จ้าจ้าจ้าเป็นไงลูก
ง่วงค่ะ รีบร้องรีบกลับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ พ่อแม่คิดหนู
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ กระเป๋าใครเอ่ยอยู่หน้าฟอแห่งนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
หัวเลยค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋าเขา ตอนนี้ครับก็เคลียร์พอเราตรงนี้ครับตอนนี้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมสนุกตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่าที่ยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่ออีกรอบ และตรงนี้ก็คงจะถึงเวลา
แม่ส้มค่ะแม่ส้มเซฟโซนโต๊ะ313โอเคค่ะ ใครที่โหวตไทยรัฐทีวีให้หนูไม่เป็นนะคะ มาหาแม่ส้มได้เลยนะจ๊ะ เสียงปรบมือขอบคุณคุณแม่มากส้มมากๆค่ะ
น้ำไม่มี
พ่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
หนูอะ
จ้าจ้าจ้าเป็นไงลูก
ง่วงค่ะ รีบร้องรีบกลับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ พ่อแม่คิดหนู
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ กระเป๋าใครเอ่ยอยู่หน้าฟอแห่งนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
หัวเลยค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋าเขา ตอนนี้ครับก็เคลียร์พอเราตรงนี้ครับตอนนี้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมสนุกตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่าที่ยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่ออีกรอบ และตรงนี้ก็คงจะถึงเวลา
น้ำไม่มี
พ่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
หนูอะ
จ้าจ้าจ้าเป็นไงลูก
ง่วงค่ะ รีบร้องรีบกลับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ พ่อแม่คิดหนู
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกระเป๋าใครเอ่ยอยู่หน้าฟอแห่งนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
หัวเลยค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋า ตอนนี้ครับก็ขออนุญาตเคลียร์ปรมาตรงนี้ครับตอนนี้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมสนุกตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่ายังไม่กลับนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่ออีกรอบ และตรงนี้ก็คงจะถึงเวลา
น้ำไม่มี
พ่อใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
หนูอะ
เป็นไงลูก
ง่วงอ่ะ รีบแล้วรีบแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ พ่อแม่คุณหนูดี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกระเป๋าใครเอ่ยอยู่หน้าฟอแห่งนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
หัวเลยค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋า ตอนนี้ครับก็ขออนุญาตเคลียร์ปรมาตรงนี้ครับตอนนี้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมสนุกตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่ายังไม่กลับนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่ออีกรอบ และตรงนี้ก็คงจะถึงเวลา